ลองนะครับขับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับตัวใหม่นะครับผมก็วันนี้จะมา test drive ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะลอง test drive แล้วก็จับความรู้สึกดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับเจ้าตัว Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับผมโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆ ออกตัวดีครับ โอเค เกียร์ออโต้ตัวนี้จะปรับได้ทั้ง manual นะครับผมแล้วก็เป็นออโต้เลยนะเพื่อนๆได้ทั้งสองแบบนะครับคือถ้าเพื่อนๆจะขับช่วงขึ้นเขาอะไรพวกนี้ เราก็ปรับเป็น manual ก็ได้นะครับผมเราจะลากรอบแล้วก็ ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับผม หรือใครยังไม่ชินนะครับก็ปรับออโต้ธรรมดาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม แต่ใครที่ฉมังแล้วนะก็ปรับเป็น manual ได้นะครับผม เริ่มแรกมาออกตัวดีครับ ความรู้สึกแรกก็คือ มั่นใจอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปช่วงเข้าโค้งนะครับ เสียงในห้องโดยสารนะครับเงียบขึ้นนะครับผม เงียบขึ้นกว่าตัวเก่า 20% นะเพื่อนๆเพราะเขาเพิ่มวัสดุซับเสียงเข้ามานะครับ การเบรกก็นุ่มนวลครับ เบรกนี่มีตัวอะไรบ้างครับพี่ต่อ
มีระบบเบรก3มี A เสริมแรงเบรกครับ ABS ครับผม
มีเสริมแรงเบรกแล้วก็มี ABS นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไป ดูว่าการเข้าเกียร์ manual นะครับในช่วงออกตัวจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ผมปรับเกียร์มาที่ manual อยู่นะครับเดี๋ยวรอไฟแดงก่อนนะครับหน้าจอเพื่อนๆอีกอย่างนะครับหน้าจอนะครับเป็นกล้อง360นะครับรอบคันเลยนะครับผม ปรับมุมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมคาเมล่า
พี่ต่อ นี่ครับปรับมุมได้นะครับ
แสดงแผนที่มีครบ
ตรงนี้จะอยากดูด้านข้างนะครับว่าจะมีวัสดุอะไรไหมนะครับผมปรับมาอีกที่นะครับผมก็จะเป็นด้านหลังเพียวๆนะครับกล้องค่อนข้างชัดนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นรอบคันนะครับผม กล้องค่อนข้างชัดนะแล้วก็กะระยะง่ายนะครับเพื่อนๆด้านหน้านะครับจะเป็นเข็มอนาล็อกผสมดิจิตอลนะอนาล็อกจะเป็นวัดรอบนะครับแล้วก็วัดความเร็วนะครับผมส่วนพวกน้ำมันเชื้อเพลิงจอตรงกลางนะแล้วก็แสดงสถานะต่างๆนะครับจะเป็นของพวกดิจิตอลนะครับผมมีนาฬิกาบอกนะครับผม แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับผมปรับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับโอเคครับเริ่มออกตัวแล้วครับ เข้าเกียร์ง่ายนะเพื่อนๆอันนี้เป็นเกียร์ manual อยู่นะครับ เกียร์3ครับ เกียร์4ครับ ที่เกียร์5ครับ ก็โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมปรับเป็นออโต้เหมือนเดิมนะใช้งานง่ายนะเราอยากจะปรับมาเป็นออโต้เลยมันก็ทำงานให้เลยนะครับผม ใช้งานค่อนข้างง่ายสะดวกนะผู้หญิง สามารถขับได้ง่ายนะครับผม ผู้หญิงก็สามารถขับได้นะครับผมหรือใครที่ หัดขับรถเนี่ยปรับตัวเข้าไม่ยากนะครับผม พวงมาลัยจะมีความหรูหราขึ้นนะเพื่อนๆนะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ9นิ้วเนาะพี่ต่อ
ครับ
ใครอยากได้รถนะครับผมสนใจอยากทดลองขับนะครับติดต่อพี่ต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรอะไรบ้างครับพี่ต่อ
095 ครับ
095 901
901 ครับ 4754 ครับ
4754 นะครับผม ก็ติดต่อมาได้นะเพื่อนๆสอบถามโปรโมชั่นต่างๆนะครับในช่วงนี้นะครับผม ก็ติดต่อเซลล์ต่อได้นะครับที่มิตซูโชคอนันต์นะครับอยู่สมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะ ก็ พี่เขาก็เชิญนะครับ <laughs> ให้มาถ่ายนะครับ test drive ให้นะครับผม ด้านหลังก็ค่อนข้างนั่งสบายนะเพื่อนๆไว้ช่วงนี้เราก็ รีวิวไปแล้วเนาะสำหรับตัวด้านหลังเดี๋ยวเราจะมารีวิวความรู้สึกนะครับ ในการขับ ค่อนข้างขับนุ่มนวลนะ ค่อนข้างตอบสนองเท้าเราพอสมควรนะครับเวลาเร่งแซงนะครับหรือเวลาเร่งเครื่องต่างๆนะครับ เข้าโค้งก็นิ่มนวลขึ้นนะครับก่อนแต่ก่อน
รัศมีวงเลี้ยว 6.2
รัศมีวงเลี้ยวแคบลงใช่ไหม
ครับ 6.2
6.2 นะครับผม
กว้าง 0.5
อัปเกรดช่วงล่างนุ่มนะเพื่อนๆไม่ได้กระด้างนะเพื่อนๆ การบังคับการอะไรก็ถือว่าดีขึ้นนะครับกว่าตัวก่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมปรับปรุงมาดีนะครับผม เจ้า Mitsubishi Triton ตัวนี้ นะครับ ก็ค่อนข้างใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวเก่าผมเคยขับแล้วนะเพื่อนๆครับ เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับผม มาตัวนี้ก็ค่อนข้างประทับใจยิ่งขึ้นนะ เร่งเครื่องง่ายครับเพื่อนๆเวลาจะเร่งแซง อันนี้ไม่ได้เปิดระบบเสียงให้ฟังนะเพื่อนๆผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็พามาดูรีวิวรอบๆก่อนแล้วกันนะครับการ test drive นะครับผม สรุปเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนิ่มนวลขึ้นนะครับอันดับแรกนิ่มนวลขึ้นนะครับ2เงียบขึ้นนะครับผม3นะครับผมพละกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับเร่งแซงได้ดีขึ้นนะครับผม4ดูสวยขึ้นนะเพื่อนๆอัปเกรดรายละเอียดได้ ดียิ่งขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับการ test drive นะครับผม ในการแนะนำตัวรุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะให้ทางเซลล์ต่อแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ